วิกฤตหนี้เริ่มแล้วประเทศเล็กๆต่างผิดนัดชำระหนี้นะครับเจ้าหนี้เนี่ยก็จะทวงคืนต้องชดใช้เป็นทรัพยากรธรรมชาติครับทองคำยังจำเป็นอยู่ไหมเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ช่อง Kim Property Live นะครับที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนไปด้วยกันครับตอนนี้เป็นข่าวล่ามาแรงเลยนั่นคือเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้ของตลาด Emerging Market หรือประเทศกำลังพัฒนาครับซึ่งนี้เป็นสิ่งที่นายจิมโรเจอร์เคยบอกเอาไว้แล้วนะครับว่าเขาเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์นะครับไม่ใช่เพราะดอลลาร์ดีนะครับหรือว่าสุดยอดนะแต่หมายถึงว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยกับประเทศอื่นๆเนี่ยดอลลาร์หรืออเมริกายังดูเข้มแข็งกว่าครับและซึ่งนี้ก็เป็นจริงแล้วครับประเทศกลุ่มเล็กๆอย่างเช่นทางแถวแอฟริกาเนี่ยนะครับก็เริ่มผิดนัดชำระหนี้ครับตลาดเกิดใหม่ต่างๆกำลังเริ่มล้มนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเงินกำลังไหลเข้าสู่เงินสกุลหลักของโลกอย่างเช่นเงินยูโรนะครับดอลลาร์นะหรือแม้กระทั่ง Japanese yen ครับทองคำเองก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นเช่นเดียวกันครับแต่จะเป็นยังไงจะจบอย่างไรหรือว่าประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยยังเข้มแข็งมากน้อยแค่ไหนจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเดี๋ยวคลิปนี้จะมาชี้แจงให้ฟังกันนะครับซึ่งล่าสุดนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ ออกมาเตือนว่าหนี้โลกเนี่ยนะครับหรือว่าหนี้สาธารณะของโลกเนี่ยจะแตะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ครับซึ่งปัจจุบันนี้มีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมันเป็นจุดที่หนี้โลกไม่เคยขึ้นสูงแบบนี้มาก่อนนะครับและมีแนวโน้มจะโตขึ้นไปอีกจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับขึ้นอยู่กับว่าโรคระบาดตรงนี้เนี่ยจะแก้ไขได้เร็วได้ช้าแค่ไหนซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีระลอกสองมาแล้วในยุโรปนะครับอังกฤษเองหรือว่าฝรั่งเศสเองก็ทำการล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดขึ้นอีกครั้งครับแต่ยังมีข่าวดีอยู่บ้างนะครับเพราะ ไอ เอ็ม เอฟ มองว่าตอนนี้เลยจุดต่ำสุดมาแล้วต่อไปเนี่ยเป็นการขึ้นครับเป็นขาขึ้นของเศรษฐกิจที่กลับไปจุดจุดจุดเดิมนะครับแต่ว่าเป็นทางขึ้นที่ค่อนข้างลาดชันแล้วก็ไม่ง่ายเลยครับเมื่อเราเห็นภาพของโลกทั้งใบแล้วครับว่าหนี้เนี่ยมันเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเจาะจริงๆเนี่ยเป็นส่วนของประเทศกำลังพัฒนาอย่างเช่นเอกวาดอร์นะครับอาร์เจนตินาหรือเวเนซุเอลาเองเนี่ยครับก็เริ่มที่จะผิดนัดชำระหนี้โดยบางประเทศเนี่ยก็ผิดมานานแล้วนะครับจากรายงานนะครับบอกว่าประเทศแถวละตินอเมริกาเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการปรับโครงสร้างหนี้ใหม่นะครับเพื่อยืดเวลาการชำระหนี้ออกไปนะครับซึ่งหลายคนที่ติดตามผมก็รู้นะครับว่าเออมันไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ยเพราะนโยบายก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นประชานิยมไงถูกไหมครับทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจมันพังไปแล้วแก้ไขปรับอะไรไปมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับซึ่งกลุ่มประเทศละตินอเมริกาเนี่ยก็เจ็บปวดกันอย่างหนักหน่วงนะครับแล้วดอกเบี้ยเนี่ยก็ค่อนข้างสูงค่าเงินเองก็อ่อนระนวยระนาดนะครับเช่นเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าพวกอาร์เจนตินาเองหรือเวเนเองก็ดอกเบี้ยกระจุยนะครับแต่นี่ผมขอพูดในส่วนของอาร์เจนตินาแล้วกันนะครับดอกเบี้ยนะครับยิวบอลของเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหดอกเบี้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ไงฮะโอกาสที่จะกลับคืนมาเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเลยครับที่ดูจะหนักหน่วงไปกว่านั้นนี่คือฝั่งของแอฟริกานั่นเองนะครับซึ่งโดยพื้นฐานของแอฟริกาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ยากจนอยู่แล้วนะครับทาง World Bank ต่างๆหรือเจ้าหนี้ต่างๆก็ทำการปล่อยกู้ให้กับประเทศกลุ่มนี้อย่างเช่นไนจีเรียเองที่เติบโตอย่างรวดเร็วในก่อนหน้านี้เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติแร่หินดีบุกอะไรพวกนี้ในการค้ำประกันเงินกู้นะครับแต่พอ อย่างแซมเบียเองหลายๆประเทศเองเนี่ยที่แบบว่าน้ำมันราคาร่วงจากที่เคยสูงราคาร่วงในไนจีเรียอย่างเงี้ยครับก็ประสบปัญหากับการใช้หนี้ไม่ได้ครับดอกเบี้ยขึ้นนะครับค่าเงินเสื่อมค่าอย่างรวดเร็วครับซึ่งทางแซมเบียและก็ซูดานเนี่ยก็จ่อจะผิดนัดชำระหนี้แล้วนะครับซึ่งสองประเทศนี้เนี่ยหรือฝั่งแอฟริกาเนี่ยก็เป็นกลุ่มประเทศที่แบบทาง ไอ เอ็ม เอฟ หรือ World Bank นะครับเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยกันเรื่องของการปล่อยกู้เพิ่มสภาพคล่องนั่นแหละแต่ว่า เอาไม่อยู่ครับไม่ไหวเลยครับช่วยแค่ไหนก็ไม่ไหวครับเพราะว่าความบอบช้ำทางเศรษฐกิจเนี่ยมันหนักจริงๆครับเรื่องนี้ก็มีการเจรจากันนะครับเรื่องของการเลื่อนการชำระหนี้ออกไปนะแต่ทางเจ้าหนี้รายใหญ่อย่างเช่นจีนเองก็ไม่ยอมนะครับและอาจจะมีการยึดทรัพยากรในการค้ำประกันอย่างเช่นเหมืองอย่างเช่นแร่มีค่าทรัพยากรธรรมชาติต่างๆด้วยครับก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจสำหรับประเทศกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าดูรายได้ต่อหัวของประชากรเองเนี่ยนะครับตกอยู่แค่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเอง สองพัน บาทต่อเดือนเองครับก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างยากจนมากครับการที่ไม่สามารถใช้หนี้ได้หรือว่าโดนเจ้าหนี้ยึดทรัพย์เนี่ยนะครับหรือต้องขายทรัพย์สินบางอย่างของประเทศเป็นของเจ้าหนี้หรือว่าแปรรูปรัฐวิสาหกิจอะไรเงี้ยเป็นของเจ้าหนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโอนถ่ายความมั่งคั่งออกนอกประเทศไปครับซึ่งอันนี้เนี่ยเคยเกิดเคสมามากมายอย่างเช่นเกิดในเม็กซิโกเองก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งไทยเองที่แปรรูปต่างๆเนี่ยเพื่อทำการขายทอดตลาดนะครับหรือประเทศเวเนซุเอลาเองก็ตามนะครับโมเดลแบบนี้เนี่ยเป็นโมเดลของทุนนิยมเนาะถ้าคุณกู้เข้ามาแล้วใช้หนี้ไม่ได้เนี่ยคุณต้องถูกยึดทรัพย์สินของประเทศไปครับคุณจะเห็นว่าโควิดครั้งนี้เนี่ยมันกระทบต่อหลายภาคส่วนเลยนะครับและหลายๆที่เนี่ยก็เริ่มที่จะผิดนัดชำระหนี้แล้วนะฮะการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยอยากให้เห็นภาพนะครับว่ามันไม่ใช่แบบ อยู่ดีๆก็จะผิดนัดชำระหนี้นะแต่คนเนี่ยที่จะเริ่มผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมันจะเป็นในช่วงเดือนสามสี่เดือนห้าเดือนคือยิ่งนานเนี่ยโอกาสการผิดนัดชำระมากขึ้นนะครับอารมณ์เหมือนกับอย่างนี้ครับว่าวันแรกเนี่ยคุณโอเคไม่มีรายได้ถูกไหมฮะแต่คุณก็ยังเอาเงินเก็บของคุณเนี่ยจ่ายหนี้ได้อยู่แบบนะก็เอาเงินเก็บจ่ายหนี้นะครับมันก็ไม่เกิด productivity หรอกแต่ก็ทู่ซีดันดันไปให้มันรอดไปแต่ละเดือนคือหมุนเงินแต่ละเดือนนะครับแต่พอมาเดือนที่สามเดือนที่สี่คุณเริ่มแบบว่าไม่มีใครให้คุณยืมแล้วหรือว่าคุณเริ่มหมดเงินสดภายในมือแล้วคุณขาดทุนสะสมกันมาหลายครั้งคุณจะเริ่มผิดนัดชำระหนี้ครับซึ่งหน้าตาแบบนี้จะเกิดขึ้นหลายๆประเทศแล้วอันนี้ผมไม่พูดถึงบริษัทนะเพราะคุณเห็นภาพแล้วว่า corporate เองก็เริ่มจะล้มละลายในช่วงนี้กันหลายคนนะครับแต่ประเทศเองก็หน้าตาคล้ายๆบริษัทครับเมื่อที่เขาแบบขาดสภาพคล่องเขาต้องกู้เพิ่มเขาพอกู้ปุ๊บ productivity หรือว่ากำลังการผลิตหรือรายได้ของประเทศเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจ่ายดอกเบี้ยได้เขาก็ต้องผิดนัดชำระหนี้และจำเป็นนะครับที่ต้องขายทรัพย์สินที่ค้ำประกันออกเพราะว่าประเทศกู้เงินนะครับก็ต้องมีสิ่งที่ค้ำประกันนะครับไม่ใช่อยู่ดีเอาเงินเข้ามาได้นะอย่างเช่นถ้าทางฝั่งแอฟริกาคือพวกเหมืองแร่พวกแร่ธาตุทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนั่นเองครับซึ่งการเกิดวิกฤตแบบนี้ทำให้ค่าเงินในแต่ละประเทศเนี่ยค่อนข้างร่วงระนาวครับคุณเห็นแล้วใช่ไหมครับอย่างเช่นเวเนซุเอลาเองอาร์เจนตินาเองหรือทางแอฟริกาเองนะครับล่าสุดนะครับทางรัสเซียเองก็ไม่รอดครับตอนนี้ครับรัสเซียก็มีความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินอ่อนค่าเช่นเดียวกันนะครับประกอบกับมีโอกาสที่โดน sanction คว่ำบาตรเพิ่มขึ้นหากนายโจไบเดนเนี่ยได้รับการเลือกตั้งครับพอค่าเงินอ่อนค่าแบบนี้เนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ยมันก็ทำได้ยากนะครับพอยิ่งลดดอกเบี้ยปุ๊บค่าเงินจะยิ่งอ่อนค่าเข้าไปใหญ่ครับซึ่งธีมค่าเงินอ่อนค่าเนี่ยไม่ใช่แค่รัสเซียที่โดนนะครับหลายๆประเทศทั่วโลกเองก็โดนหนักเหมือนกันครับยกตัวอย่างเช่น เงินสกุลลิราของตุรกีนั่นเองครับ เมื่อเทียบกับตอนต้นปีนะครับสกุลลิราเนี่ยอ่อนค่าลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์นะครับโอ้โหนะฮะหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับวันนี้หนึ่งดอลลาร์แลกได้ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า ตุรกีลิรานะครับแต่เมื่อก่อนในปีประมาณ สองพัน ที่ผมจำไม่ผิดนะครับหนึ่งลิราเนี่ยแลกได้สองดอลลาร์นะครับกลับกันนะครับหนึ่งลิราแลกได้สองดอลลาร์แต่ตอนนี้เนี่ยหนึ่งดอลลาร์แลกได้ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า ลิราครับโอ้โหหายไปกว่าประมาณสิบห้าเท่าอะฮะและนี่การเปรียบเทียบระหว่างสกุลเงินลิรากับดอลลาร์นะครับไม่ได้เปรียบเทียบกับทองคำนะถ้าทองคำนี่ไปไกลกว่านี้อีกครับจากการรายงานของรอยเตอร์ก็บอกว่านะครับเรื่องของพวก emerging market currency เนี่ยหรือเงินตราสกุลของตลาดเกิดใหม่เนี่ยทำการถูกท้าทายอย่างหนักครับด้อยค่าเสื่อมค่าอย่างหนักหน่วงนะครับและเงินส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มที่จะวิ่งนะครับไหลเข้าไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับหรือว่าเป็นสกุลเงินหลักๆของโลกได้แก่เงินดอลลาร์หรือเงินยูโรหรือแม้กระทั่งสวิสฟรังก์นั่นเองครับอยากเห็นภาพนะว่าเงินเนี่ยมันต้องมีที่ไปนะครับถ้าคุณถือเงินตุรกีเนี่ยโอ้โหเงินอยู่ดีหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะหรือว่าเวเนซุเอลาหรือว่าอาร์เจนตินาเองเงินคุณหายไปทุกวันนะครับคุณอยากจะถือทรัพย์สินอะไรบางอย่างที่มันสามารถจะหนึ่งคืออาจจะซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ถูกไหมฮะเก็บเป็นสกุลดอลลาร์อย่างเงี้ยก็ดูดีหรือว่ายูโรสวิสฟรังก็ดูดีนะครับมีข้อที่น่าสนใจอันนึงคือเรื่องของทองคำจริงอยู่ว่าทองคำมันราคาขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์เองมันก็เติบโตขึ้นถูกไหมครับในช่วงเวลาปีสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับและเทียบกับเงินสกุลท้องถิ่นเนี่ยมันก็ยิ่งเติบโตขึ้นครับแต่คำถามคือว่าทำไมครับทำไมเงินดอลลาร์เองยังถูกต้องการอยู่ทั้งๆที่ทองคำเองก็เติบโตขึ้นนะครับเพราะว่ามันคุณสมบัติมันต่างกันครับทองคำเนี่ยเราไม่สามารถเอามาค้าขายกันได้ครับจริงอยู่ว่ามันเอาสามารถในการรักษาความมั่งคั่งรักษา wealth ได้นะครับแต่ว่ามันจ่ายดอกเบี้ยไม่ได้ครับมันจ่ายซัพพลายเออร์ไม่ได้มันจ่ายเงินเดือนลูกน้องไม่ได้เนี่ยนะครับยังไงเนี่ยสุดท้ายครับ transaction ทางการเงินต่างๆของโลกเนี่ยมันก็ต้องพึ่งพาเงินสกุลหลักของโลกอยู่ดีเช่นดอลลาร์นะครับดังนั้นทองคำกับดอลลาร์ผมมองว่านะครับมันอยู่คนละฝั่งกันไม่ใช่ทองคำโตแล้วดอลลาร์จะพังนะครับผมว่ามันไปทั้งสองอันด้วยกันแต่ที่มันเจ๊งแน่ๆเนี่ยก็คือกลุ่มประเทศเกิดใหม่นะครับหรือว่ากลุ่มค่าเงินประเทศเกิดใหม่นั่นเองต้องไหลเข้าสู่เงินที่มีเสถียรภาพมากกว่าเช่นเงินดอลลาร์เพื่อรักษามูลค่าและเพื่อทำการขับดันหมุนเวียนในธุรกิจครับและทองคำเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถจะรักษาความมั่งคั่งได้ก็เลือกเอาทุกคนจะชอบแบบไหนนะครับก็เป็นตามที่นายจิมโรเจอร์บอกเลยครับตอนนี้นักลงทุนเนี่ยต่างเดิมพันในพวกสวิสฟรังก์นะครับก็คือค่าเงินที่มีเสถียรภาพอย่างสวิสฟรังก์นั่นเองครับที่จริงเนี่ยเรื่องของสวิสเองเนี่ยเขาก็พยายามแทรกแซงไม่ให้เงินไหลเข้ามานะเพราะว่าเงินเขาจะแข็งถูกไหมแต่ก็ห้ามไม่ได้ครับเงินก็ยังไหลเข้ามาอยู่ดีครับเอาจริงเนี่ยกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีปัญหานะครับอย่างเช่นยุโรปเองก็ตามนะครับตอนนี้เรื่องของพันธบัตรเนี่ยก็มียิวที่ติดลบหรือว่าผลตอบแทนติดลบครับสโลวาเกียสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีฟินแลนด์เบลเยียมอะไรพวกนี้นะครับมันก็ได้ผลตอบแทนที่ติดลบทั้งนั้นเลยครับและล่าสุดนะครับ Bank of England นะฮะก็เปิดประตูต้อนรับ negative rate เหมือนกันนะครับก็จ่อเข้าสู่ดอกเบี้ยติดลบเหมือนกันนะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางอังกฤษเนี่ยนะครับ บี โอ อี เนี่ยเอ่อ interest rate หรือดอกเบี้ยเนี่ยเข้าสู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็น record low เลยก็คือต่ำสุดที่เคยมีแล้วครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงไปต่ำกว่านี้อีกนะครับตามแบบฉบับของทางกลุ่มยูโรโซนต่างๆหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองก็ตามครับเพื่อนๆทำแล้วเดี๋ยวก็ทำตามครับคุณจะเห็นว่าประเทศที่แบบดูเข้มแข็งอย่างยุโรปเองก็ดูอึกอักอึกอักถูกไหมครับและอเมริกาจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งล่าสุดเลยเนี่ยอเมริกาเองก็ไม่ได้สู้ดีอย่างที่คุณทุกคนรู้กันนะครับตอนนี้ประธานเฟดนะฮะนายโจนพาวเวลเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยต้องการความช่วยเหลือด่วนนะครับตอนนี้เนี่ยความเสี่ยงต่ำแล้วอัดเข้ามาเลยนะฮะคือเขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่าตอนนี้จริงอยู่ที่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาดูดีขึ้นอัตราการจ้างงานดูดีขึ้นนะครับแต่เขาก็รู้ครับว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้ลงไปใน real sector หรือภาคคนถนนคนเดินสักเท่าไหร่นะครับมันก็ลงในส่วนของตลาดทุนซะมากกว่าคนจนเนี่ยก็ยังจนอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่รับเงินช่วยเหลืออะไรเท่าไหร่ครับจากรายงานบอกว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจรายย่อยรายเล็กนี่นะครับที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้เพราะว่าอาจจะเครดิตไม่ดีเราจะโควิดรายได้ลดลงเนี่ยนะครับมันเสี่ยงที่จะล้มละลายอีกมหาศาลเลยครับซึ่งถ้าใครตามข่าวล่าสุดคุณเห็นว่าธุรกิจต่างๆในอเมริกาเนี่ยหรือคนก็ตกงานเนี่ยล้มละลายแล้วคนตกงานนะครับถ้าล้มละลายปุ๊บมันก็เกิดทำให้ความขาดสภาพคล่องในระบบครับประกอบด้วยแบบถ้าจะยกเลิกหรือเลื่อนการแจกเงินชดเชยไปเนี่ยภาคพื้นดินเนี่ยจะยิ่งแย่ความเหลื่อมล้ำจะยิ่งสูงมากครับนี่คือสิ่งที่นายโจมพาเวลกังวลครับและถ้าหากดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยตอนนี้จริงๆเนี่ยนะครับดอกเบี้ยสหรัฐครับตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ต่ำสุดในประวัติการแล้วนะครับมันจะบ่งบอกได้ว่าตอนนี้โอ้โหทางรัฐบาลเองทางธนาคารกลางของเราเองก็เริ่มหมดกระสุนครับหมดมุกเลยครับเพราะว่านี่คือต่ำสุดในรอบสองร้อยปีฮะดังนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยการลดดอกเบี้ยคงไม่ช่วยครับแล้วถ้าจะเป็นระดับนั้นอาจต้องพิมพ์เงินเข้ามาหรือเปล่านะครับลดดอกเบี้ยไม่ได้แล้วเพราะการลดดอกเบี้ยมันเป็นการเพิ่มเงินในระบบถูกไหมครับถ้าดอกเบี้ยต่ำปุ๊บคุณก็อยากจะกู้เงินหรือว่าใช้ภาระหนี้ต่อเดือนน้อยลงหรือใช้เงินฟรีในอนาคตได้เลยเนี่ยแต่ถ้าคุณหมดเครื่องมือเรื่องดอกเบี้ยแล้วคุณทำอะไรได้ต่อครับอาจจะเป็นเงินพิมพ์เงินเข้าระบบหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งอัตราดอกเบี้ยติดลบเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยก็ลองดูกันนะครับและไม่ใช่แค่ดอกเบี้ยที่ลดไม่ได้อีกแล้วนะครับสิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนั่นคือการขาดดุลการค้าของสหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้เนี่ยขาดดุลมากๆครับติดอันดับท็อปเลยนะครับในรอบสิบสี่ปีครับซึ่งรอบสิบสี่ปีที่แล้วก็คือรอบที่เกิด ตัววิกฤตครั้งที่แล้วนั่นเองครับซึ่งถ้าพูดถึงตัวเศรษฐกิจตัวเลขต่างๆหรือแม้กระทั่งอัตราดอกเบี้ยเครื่องมือทางการเงินเนี่ยก็ดูร่อยหรอลงไปนะครับก็มีคำถามที่ว่าเฮ้ยดอลลาร์เนี่ยจะหมดความเป็นเอ่อ privilege หรือเปล่าความเป็นลูกพี่ความได้เปรียบทางด้านการเงินต่างๆหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นเองก็ครอบครองนะครับสิทธิพิเศษอันนี้เนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับซึ่งรวมวันนี้เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า ปีไปแล้วครับกล่าวคือถ้าจะบอกว่านี้ถ้าดอลลาร์เริ่มไม่เป็นที่น่าเชื่อถือแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนเราไม่วิ่งเข้าหาดอลลาร์จะมีตัวตายตัวแทนอะไรหรือเปล่านะครับและแม้ทั้ง ดอลลาร์เองที่ว่าเจ๋งๆที่คนวิ่งเข้าหาเนี่ยก็ยังมีจุดอ่อนมีจุดโหว่ยังไม่ปลอดภัยครับซึ่งนี้หลายคนเองก็มองถึงราคาทองคำนะว่าทองคำเนี่ยมันจะเติบโตขึ้นได้หรือเปล่าเป็นสินทรัพย์หลบภัยอันหนึ่งหรือเปล่านะครับผมก็พูดได้เต็มปากนะว่าทองคำเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสินทรัพย์หลบภัยที่ประกันความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินนะครับถ้าคุณมองในสกุลของเอ่อทางละตินอเมริกาเองก็ตามหรือว่าทางแอฟริกาเองก็ตามหรือแม้ทางตุรกีเองก็ตามเนี่ยถ้าคุณถือทองคำเนี่ยแล้วถ้าค่าเงินในสกุลของคุณเนี่ยมันร่วงลงขนาดนี้ครับคุณก็ยังรักษาความมั่งคั่งได้เพราะว่าทองคำมันรักษามูลค่าของมันได้พอเห็นภาพใช่ไหมครับแล้วถ้าเทียบกับดอลลาร์เองมันอาจจะไม่โตมากนะจริงๆก็โตแหละแต่ ดอลลาร์เนี่ยมันก็ยังแข็งถูกไหมครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยคนไทยค่อนข้างโชคดีที่แบบไทยเองค่าเงินไม่ได้พังล้มสลายเพราะว่าระบบการเงินของบ้านเราเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งซึ่งผมก็ชื่นชมทางแบงก์ชาติแล้วก็ฝั่งของการเงินนะครับแต่เราไม่รู้จริงๆว่าวันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นหรือเราเป็นแค่ผู้โชคดีเฉยๆหรือเปล่าแต่ถ้าว่าวันนั้นมาถึงเนี่ยนะครับหรือว่าค่าเงินเราสูญเสียเสถียรภาพไปเนี่ยทองคำเองจะปกป้องความมั่งคั่งของคุณได้เช่นกันนะครับวันนี้เนี่ยจะมาสรุปให้ฟังกันว่าทั้งคลิปนี้เราคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ emerging market หรือตลาดกลุ่มเกิดใหม่เนี่ยเกิดปัญหาหนักนะครับการ default หนี้เนี่ยฮะเพราะประเทศพวกนี้เนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยเป็นประเทศที่อ่อนแออยู่แล้วและมีหนี้มหาศาลเพราะเป็นกลุ่มเกิดใหม่ไงลงทุนเยอะและดอกเบี้ยนะครับก็ค่อนข้างสูงด้วยนะก็คือประเทศไม่มั่นคงอ่ะคุณก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงดีถ้าคุณอยากจะกู้เงินถูกไหมครับและหลายประเทศเนี่ยก็ ทำการปรับโครงสร้างหนี้มาอย่างยาวนานแต่ว่าบางประเทศที่เป็นกลุ่มเจ้าหนี้เนี่ยก็ไม่ยอมนะครับถ้าไม่ยอมทำอะไรขึ้นมาก็ต้องดูว่าหลักประกันที่เขาค้ำประกันเงินกู้เนี่ยเช่นทรัพยากรธรรมชาติเหมืองป่าไม้วัตถุดิบต่างๆสัมปทานต่างๆเราไม่รู้นะครับจะถูกตกเป็นของต่างชาติหรือเปล่าก็คือเคยเกิดโมเดลนี้หลากหลายมากเช่นเวเนซุเอลาเองก็ขายทรัพย์สินกรีซเองก็ขายเกาะของประเทศให้กับเอกชนมันเกิดเหตุการณ์โมเดลแปรรูปเพื่อใช้หนี้ให้กับชาวต่างชาติมาหลายครั้งแล้วครับค่าเงินสกุลต่างๆเนี่ยที่เป็นเงินกลุ่มประเทศเกิดใหม่เนี่ยก็กระทบอย่างหนักอ่อนค่าลงอย่างยวบยาบบางประเทศเนี่ยดอกเบี้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าเงินมันเสื่อมค่าเร็วกว่านั้นไงนึกภาพออกไหมครับดังนั้นเนี่ยคนก็ต้องหาที่ไปของเงินนักลงทุนก็ต้องวิ่งหาที่ไปของเงินหวยจึงไปออกที่กลุ่มประเทศที่แข็งแกร่งนะครับอย่างเช่นอเมริกาเองก็ตามสวิสฟรังเองก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งอะไรนะยูโรเองก็ตามเนี่ยนะครับเพราะว่ากลุ่มพวกนี้เป็นประเทศที่ค่อนข้างมีเสถียรภาพค่อนข้างสูงดังนั้นการพักเงินเนี่ยจริงอยู่บางครั้งดอกเบี้ยติดลบแม่ก็ยังดีกว่าหายไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนตุรกีลิลาถูกต้องไหมฮะ ติดลบหน่อยก็ยังดีกว่าได้เงินต้นคืนประเทศก็แข็งแกร่งนะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของทองคำครับทองคำเองตัวหนึ่งที่ประกันความเสี่ยงได้เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะใช้ดอกเบี้ยไม่ได้ไม่ว่ามันจะเอาไปจ่ายค่าลูกน้องไม่ได้เอาไปกินซื้อแฮมเบอร์เกอร์ไม่ได้แต่ด้วยการรักษามูลค่าเนี่ยมันก็ทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมนะครับและสุดท้ายก็อยากจะฝากเอาไว้คือว่าประเทศกลุ่มพัฒนาแล้วเข้มแข็งอย่างสหรัฐหรือยุโรปเองก็ตามหรืออังกฤษเองก็ตามก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับก็มีจุดอ่อนมากมาย อย่างเช่นดอกเบี้ยติดลบถูกไหมครับในกลุ่มยูโรหรือว่าเข้าใกล้ศูนย์อย่างเช่นสหรัฐนะครับแล้วก็เรื่องการพิมพ์เงินหนี้สาธารณะหรือไม่กระทั่งการขาดดุลการค้าที่ยังหนักหน่วงต่อจากนี้ครับซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้คนติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับระวังความมั่งคั่งของคุณเอาไว้ด้วยนะปกป้องความมั่งคั่งเอาไว้ด้วยตอนนี้เป็นช่วงที่หวั่นไหวอ่อนไหวมากๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าถึงทองคำให้ฟังกันชัดๆอีกทีหนึ่งว่าถ้าเทียบทองคำกับเงินสกุลต่างๆกับหุ้นเนี่ยทองคำ performance ได้ดีแค่ไหนและจะเติบโตได้ไกลแค่ไหนนักวิเคราะห์มองอย่างไรเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาฟังกันนะครับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะอยากฟังอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับกดแชร์คลิปนี้คนที่คุณรักด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another.